สบายดีเด้อแม่
สวัสดีพี่น้อง
ตัวแม่ตัวมัม
ตัวปลาสั่วพี่น้องเอ้ย
ตัวอมโจยตัวคลอดบุตร
โดย
<laughs> บออันนั้นป้าไว้โลดสองนั่นตัวสองน่ะป้าไว้หนึ่งหนึ่งสองน่ะป้าพี่มาเอาตัวที่สามพี่
ตัวรักมันไผ่ขุดนี่
พี่พี่พี่
ตัวรักยาวน่ะเด้อ
ตัวยาว
บอปลานั่นก็
ป้าไว้ตัวนั้นนะมันอยู่ในสวนของสิถมดินมาหาอยู่
เออเอาตัวนี้แล้วตัวตัวหนาเออนั่นแล้ว
พี่น้องป้องปลายหลังจากเลี้ยงมันแล้วผู้บ่าวน้อยก็ใส่งานมันแม่เนาะแม่
แม่นเครื่องเลี้ยงเครื่องใส่
อืมมันสิกินของกูซื่อๆบ่นำเสนอพี่น้อง
บ่บ่วีแล้วประเด็นนี่นะ
น้องเวียคนเก่าคนเดิมน้องจิโน่ส่วนบักอ้วนน่ะน้องทิว
จูบ่จูบ่อยากท่อมบ่ได้มาบ่ บ่มาหลินบ่ บ่กินท่อมก็ได้
แม่สันดานของพวกมันน่ะมีแต่ว่าพังเบิ่งนั่น
อืม
แต่สุดท้ายเด้
ไปถ่ายเปลี่ยนกิน <laughs> ไปตามเลย
แล่นมาไวอหลีหรอ
เออ
เอาผมจะเอาผมไว้เจ้าขนาด
พวกกูพยายาม
อยากอยากทำไม่หน่อย
แม่
ที่กูกูสิถอดกิน
แม่
โอ้ยชิเดียดแท้ถอกเอ้ยเอ้ยถอก
<laughs>
ไปแล้วอยากผัวกูอยาก
สะอ้อนดอก
แม่
ถอกที่มันยังไม่สแตก
แม่ น้ำพัวอีเอื้อยก็มีแม่
บ่
น้ำพัวอีเอื้อยเด้เอาก็มือนั่นเด้แม่อย่าไปว่ากับมันบ่เวียนะแม่
แต่ อยู่ปูเป็นละ
อืมมากอกลงหัวมันโลด
เออกอกหลอนโยนใช่มันโน่
โยนเอาหมาเสียมัน
ว่าสิมาเด็ดยอดอันมันเข้าไปปลูก
มาเบิ่งพวกเอาไปเฮ็ดไปละปะ
แม่มีดอีแม่อยู่ไสนี่
จะได้ที่หัวไปละ
เย้ยเอากรรไกรหน่อยเอามีดมาปาดเอายอดมันหน่อยเร็วๆหากระสอบมาที่เขาไปปลูกไว้อยู่ในนี่ไว้เห็นแนววะนี่สูพ่อแม่สู้สิบ่ถามหาสุบ่สุคือไปเบิดมื้อเบิดเว้นแท้
โอ้ยไปได้ยังวะ
ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยบอกเขาเข้ามาเบิ่งคลิปเออก็ใครแหน่ก็สิฮู้ว่าสู้ยังมีชีวิตอยู่บ่สู้
ทมเมียซ้อน
โทมในกู
กูสั่งตามคณะเพิ่นลงให้นาสั่งแนวหนึ่งได้แนวหนึ่ง จิโน่ไถนาเป็นอยู่
เป็น
สิได้ไถแล้วจิโน่เอ้ย เตรียมดีใจไว้โลด แหกหน้ามือยังก็แม่
วันเสาร์
มันผูกขางามๆยอดงามๆอีแม่โอ้ย มันนำเห็ดเบิดเลย งัวตัวใดบอสสิไปปาดเอาในท้องมัน แม่ กำลังสั่งกำลังถ่ายคลิปว่าม่วนๆเด้อ ไผว่าม่วนๆกูสิตีปากมันโลดวะ
ไอ้ว่าบ่ม่วนกับปัดเนี่ยโยนฉันหัก
กู แม่ในใส่เบิ่งหา
โอ้มัดหมดออกเลยนะ
ลงมา
โอ้กูอยากมันหมุนบ่ได้เวียเอ้ยมึงขุดนะ
เนาะ
บักเวียนี่ขุดไปบ่เบิดเด้นี่นะ เฮ้อ ป้าตัวเสียงกุยโลดแม่ ปานโจยบ่แม่
อยากคุย
ซอยเนี่ย
ใช่ละเสียมอันหนึ่งนะ
อยู่ซับ
ว่า อ้วนเสียมเด้ เออผู้ มันซักเดี๋ยวไปเอาเร็วๆ พี่น้องสิกลมันมันพูนอีแม่ว่าบ่ใหญ่
บริงานเนาะ
สั่งครอบครัวแม่อยู่
ฮะ
สั่งครอบครัวอีแม่อยู่บ่
บ่ได้ของผัวน้อยหลุดอีก
โอ้ย
ฉันนี่มันก็ดีใจแหละเขาบอกว่า
โอ้ยเขาเห็นเลย
เห็นอย่างเห็นแผลโอ้โห
เห็นมันก็อยู่เงียบๆเวีย
ไม่ได้จะไปเห็นใบพัว
อืม
โอ้ยนอนฝักเขาผมสักว่าโอเคเลย
อืม
ใบพัวมึงสิไปหู
อืม
ถามมาเลย
อืม
เพื่อนหลังหลอกตอนก่อนเราชิลม
อ้าวอีแม่
มาเที่ยง
อืม อุกเด้
คือเขา
ไปเอาเสียมมาให้อ่านหน่อยเร็วๆ
เรียนนู่
นั่งเที่ยวมึงมึงนั่งรถ
นั่งดีๆเด้อไข่มึงออกเด้อเวียเด้อ วิขาดหลบขีบนี่
เออของ
พวกบ่ใส่กางเกงในจะมากูเปิดมันขาด ป้าตัวงามอะดิอีแม่
น้ำนะ
อย่าซับหัวมันเด้ออย่าซับหัวมันเด้อ
เออบอกคนนั้นอ่ะ
ก็หามันกำลังเป็นแล้วปุ๋ย ผัดเลย
บ่ได้ก็เอาไปปลูกก็ได้เครื่อง
งาน ค่ะ
น่ะโตโต
บัดยามมันอึดฮะได้แม่
อะไรจ้ะวะ
พี่โน่อันจับกล้องให้
เนี่ยไปปลูกไว้
มามาพี่
ฮะ อ่า
แม่เอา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 มาปลูกใหม่เห็นไหมเด้อ
เออ งาม เลิกไว้มันบดมันบดท่านแห้งปลูกไป
หมดสุดขา
มันคือซับอะไรโอ้ย
มันขาดเลย
กูบอกว่าจะซาบหัวมันเจ้าแล้วกูสิซาบคอมันอะไรเวียเอ้ย
เขาเขี่ยเห็นจังได้มันง่ายอ๋อ
กูสิซาบคอคนบาทนี่นะ
ตัวโน่กระสอบมาแค่พัวมัน พุ่นจอบขาวพุ่นจอบ
งามงาม
อืม
เอาหยำดูที่หยำเนาะ
นะโอ้ยพุ่นละมึงเห็นชามถอนสี่ถอนโอ้
บ่เลย ดูหน่อย
หากมันบอกนี่นะ
ข้างนะตอนนี้
อืม มีเรียน
เออป้อน
คุณพี่ช่วยซื้อมันด้วย แม่
โดย
เออเอาออกไปก่อน
คือมันเด้อพี่น้องมือที่แรกแหกมานมือเริ่มพุดใหม่
เออ
หัวก็งามงามพี่น้องเลย ใครเด้เสียซื้อไปกินเนาะ
ซื้อซอยไม่ใหญ่แน่
ติดตามเลยเด้อติดตามติดเลยเด้อพี่น้อง
ข้างล่างนี่
เออ
เรียบร้อย
หัวมันใส่
เยี่ยนั่ง
ป้าตัวฮักกุยโลด
น่าอยู่ที่พาเห็นนะเนี่ย
หัวมันจะเป็นงามพี่น้องเอ้ย
ฉันฉันก็ไป
นั่งลงดีๆก่อนนั่งลงดีๆ <coughs> แล้วมึงอย่าหันไปทางอีแม่
เราให้ซ่อมมึง
เยี่ยมกู
เราเร่งมึงอยู่
ตากูยังบ่ได้เลี้ยวไปบนอื่น
ว้าอยู่บนหัว
อืม
แม่มาจักว่า ฮิป อ่ะ
ป้าโท
งาน
พี่น้องป้องฝ่าย
มันขาดตรงนั้น
นี่บอกเวีย
พี่น้องป้องฝ่าย
เวีย
เย้
หาเจาะ
ของแสบของนัว
เย้มาจับกล้องคนไหนเร็วๆ
ของบ่เป็นของครัวก็เรียกเบิ่งได้เป็น
เอาอีกเลย
มันมันหมัก
นั่นน่ะเวียนะ
แม่ขาดเลย
โอ้ยของครัวกับเบิ่ง
เดี๋ยวมึงเห็นแล้วนะครับเบิด
เดี๋ยว
อืม
สวัสดีครับพี่น้อง
เอาไปทำยังไง ยกมาดู ยกขึ้นมาโชว์กล้องมาดูฮะ
หลบแล้วที่มึงเนี่ย
อาที่เป็น
หันไป่ผู
สวัสดีบาลุง
พวงอยู่พี่น้อง
สบายดีปะลุง
สบายดีป่ะลุง
ตาลูกเอ้ย
หลบแม่ค่ะ
วันนี้หนุ่มได้ไหม
เป็นพวงอยู่เป็นใจจะอ่อน
นมใหม่ นมใหม่ลูกละ
เอานี่
ทำไมลูก
นมใหม่ลูก
สบายดีป่ะลุง
โอ้ยอาตัวแม่ ที่ได้ไล่สอบอยู่แม่
เออ มันงามเนาะ
นี่ครับ
งาม
ขุดมันพี่น้อง
กูว่าบางเวียซาบกูไปไปซาบเองบ่
มาวัดตัวมันใหญ่
กูปฏิบัติซาบหัวตัวเองสติ กูกูสิซาบหัวบักเวียอยู่ โอ้ยขากอะไรไหมเอ้ย
งามเนี่ยว่ะ
มันหอดสองเดือนปะ
เดือนปลายบ่
อยู่เอาดึงหางออกก่อนเขียว
บ่ฮู้
บ่ฮอดบ่
เขียวเลย
อืมขากอะไรไหมเอ้ย
นั่นน่ะเอ
โอ้หมดแดงดินอี้นี่
ยเนาะ
ป้า
พร้อมเดียวกับเราปลูกข้าวโพด
เป็นเสาะอยู่
มันแดงดิน
แม่นบ่
เป็นส่วนเสาะซ่อนมาป้านผู้บ่าว
สองเดือนแม่นบ่ สองเดือนบ่แม่นบ่คุณอาพร้อมกับเราปลูกข้าวโพดเลยเดะ
แกะครับ
จ้า
นี่ เฮเสียไปเลย
อื
นอนลงดีๆที่อยู่
ม
บ่นางนะของอีแม่ไปอยู่ทางนี้
อ่า
มันย่านไข่มันแปดคือกัน
<laughs>
หมดกัดเนี่ย
หมดก้าไข่
มันจะคา เวียซับเลย
งาม พี่น้องเอ้ยที่มันกดมันยามแรง หัวแดงจึงคืน
ครัวกับบ่มา
หัวกับหัวมาพี่น้อง
จะไปดูคาง
โอ้
สามไก่สี่น้ำ
นอนลงดีๆ
เฮ็ดตาบ่อยากให้มันสแต็กยังผัวอีแม่นี่
ไปทาง ไปทางใต้ก็นำไปทางเหนือก็ห้อง
อืม
สุดท้ายเงียบ
ไปทางใดก็มีแต่ของไปทางใดก็มีแต่ค่า
เมื่อกี้ยังอย่าซับเลยเวีย
บ่มาจ้อย
บ่คือผัวหมู่
อ๋อผิวเห็นนะ
อืม
บ้าวะ
พี่น้องเอ้ย
สุกจับหยก โชว์กล้องก็สูงหัวมันใหญ่หน่อยส่ำใดก็ได้
เนาะยึงเขาเจ้าเบิกแน่
นี่ก็กินอะไรพี่
พี่น้องหัวใหญ่
มันแก้วเฮาขายโลจักบาทกันตอนละสามสิบโลสี่สิบบาท
โลสามสิบบาท
ไปไหลสุดขายมันแก้วบ่เนาะ
อืม
หารายได้กูเด้อ
เนาะ
อืมบ้า อืม
ข่าวช่วงเวลาหากินได้ไหมเอ้ย
เออ
ไว้เด้อมีแต่ออกปาร์ตี้กับปาร์ตี้
มีแต่ มีแต่บุญกับบุญมีแต่บุญ
มีแต่บุญกับบุญ
มีแต่ออกก็ออกเงินสิเขาเพราะว่ามี
อืม
พี่น้องเอ้ย มันไปผู้หนึ่งผู้เดียวกับใครได้ผัดพัวไปน้ำผัดพัวอยาก ผัดลำบากเงินสิซื้อก็บอกมีพี่น้อง
มีเวียนนี่นี่นี่หัวนี่
ออนซอนคนมีผัว
เวียเวีย
แม่
โอ้ย
ผัวก็ดูแลดีอยู่เดะแม่เอ้ย
แม่น ก็จะได้ตัว
แต่บ่มัก
ผัวกับ
แต่บ่มักผัว
เวียไปดู
ผัวดูแลดี
นั่นแหละ คือกันกับแม่เลย
กูสั่งสู้ให้ไปสีกันเดี๋ยวนี้
ผัวเลย
แต่บ่ไป
มาทูแม่แม่ก็บ่สนใจมาทูลูกลูกก็เฉยอยู่ แล้วก็เลยบ่จักชวนอยู่คือกาเลย ที่หาไปก็บ่
มันฮอดบ่ขึ้นบ่หยังซ้ำแม่
นั่นแหละจ้ะสิไปหาไผก็บ่พอได้
โอ้ ฮะ
มันพดเคลื่อนมันพดเครื่องเกาะ
มันบ่ขึ้นแล้วมันของปลอม
เดี๋ยวเขากินมันเลยวะ อืมกูซับมันเยอะ
อ่าเตียวผู้จับยังเวียหัวเป็นใหญ่พูดอ่ะ
กูสิซับหัวมึงได้เวียเอ้ย
โอ้ผมบอกเวียจับ
ซับหัวมันกูหมุนไปเลย
ตัดยอดต่อก่อนพี่น้อง
ปวดมือ
เลือกกูเย็นแล้ว
ตัดยอดมัน
อืมกินอยู่บ่
ยังเนาะ เนาะ
มันก็ได้ซื้อเย็นแหละเนาะ
เดี๋ยวสมมติเขาว่าต่อไปเรากด
อยู่ดีๆได้ซื้อเย็นบาทนี่นี่ตัวนี้เก้านี่
เนาะ เป็นผัวอีแม่แหน่
เมื่อหนึ่งก็
เป็นนี่แล้วเนโน่จักสองมือ
ตัวข้าวเพราะเราแก้ไขให้เราแหน่
แม่สิเมื่อก็เด้อแม่สิมาถ่ายคันทำอะไรบัดนี้
โดยแม่
โดยแล้ว
เมื่อกับยังซัน
ถ่ายคัน
ถ่ายทำ
หมด อันนี้มันเข่าแล้วมันเตรียมสิแมงได้นี่ เตรียม มันเตรียมสิแมง
คนเรีย
จิ้ว ชูสวยงามเลย
One two.
ตัวสูคือขาดแท้ ก่นสัว นี่พี่น้อง
เป็นพัง
มันงามว่ะ พี่น้องป้องปาย ทางนี้นะสิเอาอันนี้ เอายอดมันเอาไปปลูก มาเอิ้นมันหยัง
ใช้ใช้คือ
โอ้ยมื้อนี้มันก็สิบ่ได้ปลูกแล้ว
ไปสั่งหมด หลัดมันโดนกู นั่งหลัด
กล่องโฟมมันคือออกมาหันจีโน่
โน่ ตัดสื่อ
พี่น้องสิให้พี่น้องเบิ่ง ว่าได้หน่อยได้หลายส่ำใดจักหน่อยก่อนไปกลอีกก่อนเด้อ
ผมเรียนครับคนเลย
ใช่ๆจีโน่เอามาสรุปเบิ่งดูจีโน่ อ่าตัวได้เครื่องสอบบ่ หน้าหัวมันท่านผู้ชม ซื้อซอยเน็ตพี่คุณพี่ซื้อซอยแหน่ ใส่มั้งฮะตีออกดูฮะกระสอบนะ
จะไปบัดนี้เวีย
ซูมเลยนี่
เด็ดดีครับ
หืม ค่ะขนาดเลยว่ะ เอาใส่กระสอบก่อนหน่อยเวีย
กูแม่งเห
เซิร์นสู้อาบเด้อน้ำเด้อเซิร์นสู้หุกขี้ไข่เด้อ
เอาสิเอามันมา
ให้เขามาปลูกโลด
โอ้สัตว์ สัตว์ถือห้างมันอะไร หมุดแดง
อีกจักหน่อยนี่ก็แมงเบิดนี่ หมดเริ่มลงแล้ว
จะไม่อยู่ขาดนะ
ขุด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 ไป บ่แล้วอีกนี่นะกูเบิ่งคักแล้ว จักสูพากันเฮ็ดหยังบ่ หึ
คือมันจะไปเหรอ
โอเคพี่น้องป้องปายส่ำนี้แหละ
เดี๋ยวมาตีแล้วไปเมื่อไปเมื่อไปหมัว
เออฮะ
ถึงนะไปเมื่อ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 
ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆทุกคนที่ติดตาม อันนี้ก็เป็นมันแก้วเอา
ระวังมันเหี่ยลูกเวีย